สวัสดีสวัสดีทุกคนนะผมทุกท่านเห็นในโทรศัพท์แบบนี้ก็ต้องมาสอนโหลด Minecraft ใน Minecraft PE version หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์หนึ่ง ในเครื่อง Oppo นั่นเองเย่หรือในเครื่องอื่นก็โหลดได้นะ ถ้าคุณมี Google Chrome แล้วคนนี้นะผมไม่มี Minecraft นะผมลบทิ้งไปแล้ว ผมจะมาสอนโหลดวิธีใหม่นะทุกคนเป็นวิธีที่ผมค้นพบเอง หรือไม่ค้นพบเองผมก็ไม่รู้ ผมก็แค่กดเข้ามาที่ Google Chrome กดเข้ามาที่ตรงนี้กดเข้ามาที่ Google Chrome โหลดได้ทุกเครื่องถ้าคุณมี Google Chrome กดเข้าไป กดที่ค้นหาทุกคน พิมพ์ว่าค้นหา เอ้ย อันนี้ปิดไว้ นี่ <laughs> เซ็นเซอร์ไว้ ก่อนนี้ต้องปิดไว้ ให้ทุกคนพิมพ์ตามผมว่า A P เป็นตัว A P K เป็นตัวใหญ่นะทุกคน แล้วพิมพ์ต่อว่า Minecraft ตัว M ต้องเป็นตัวใหญ่นะทุกคน พิมพ์ให้เหมือนผมนะ ตัว M เป็นตัวใหญ่ ที่เหลือเป็นตัวเล็ก Minecraft ไม่ต้องเว้นนะทุกคน A P K Minecraft M I N E C R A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  F T แล้วก็หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์หนึ่งประมาณนี้นะทุกคน ตัว M ต้องเป็นตัวใหญ่นะของ Minecraft ทุกคนกดที่ Search หรือค้นหา ทุกคนจะมาอยู่หน้ามีสองอันนี้นะ หรือไม่ก็ง่ายๆคือกดไปที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ให้ทุกคนไอ้เขียวเนี่ย เขียวเนี่ย เขียวเนี่ย ตรงนี้ อันแรกเลยทุกคน ถ้าใครไม่มีก็ให้กดอันแรก ผม ทุกคนนะ เมื่อกี้มีคนมากวนนิดหน่อยนะ ก็ต้องขอโทษนะทุกคน พอหลังจากที่เราเข้ามาแบบนี้แล้วนะ ให้เรากดไปที่ ดาวน์โหลด ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะทุกคนนะ กดเข้าไป กดไป เอาเดี๋ยวนะ เครื่องผมกากนิดนะทุกคน เครื่องผมก็กากอะครับ ทุกคนมันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลด แต่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งโหลดใหม่อ่ะ จะมีเกมตอบคำถามก็ตอบคำถามไปก็กดดาวน์โหลด จะรออะไรครับ ที่ทุกคนนะมันก็จะการดาวน์โหลด ที่เหลือก็แค่รอมันดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วกันนะทุกคน ไปกัน เอาล่ะทุกคนในสุดแล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะ นี่ดูสิเราจะเข้าไปกันเลย ให้ทุกคนเข้าไปที่ เอ่ม ไม่สิ ตั้งค่า ใช่หรือว่าถ้าเป็นบางรุ่นอาจจะมีแอปแอปมาให้อยู่แล้ว แต่รุ่น Oppo มันจะเป็นอารมณ์แบบตั้งค่าต้องเข้าไปตั้งค่า ในไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา หรือว่าจะคลิกที่รูป ติ๊กถูกที่เราดาวน์โหลดมาก็ได้ นี่ทุกคนก็จะเจอไฟล์แบบนี้นะ คือจริงๆ อันนี้คืออันแรก อันนี้อันที่สองก็คือมันเป็นแบบเดียวกัน งงไหม มันเป็นแบบเดียวกันคือผมโหลดซ้ำนั่นแหละ ให้กดเข้าไป ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ ให้กดเข้าไปตั้งตามปกติ อันนี้เครื่อง Oppo มันจะแตกต่างกับรุ่นอื่น หน่อยนะ รอ รอสักสิบปีนะ อืม แล้วก็กดตรงนี้สำหรับคนที่ใช้ Oppo ก็ให้กดตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้รุ่นอื่นก็กดตามที่ทุกคนเคยกด คือก็คือติดตั้งทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็รอ หนึ่งปีผ่านไป สองปีผ่านไป สามล้านปีผ่านไป เก้าสิบห้าจุดห้าล้านปีผ่านไป ร้อยล้านปีผ่านไป ห้าล้านปีผ่านไป อืมผมจะตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะกดออกกันนะ เผื่อมันอาจจะแหลก หรือ คน Minecraft ของเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะ Minecraft Minecraft อ่า เอาเข้าไปใน แอปจริงตรงนี้มันเขียนว่าแอปที่โหลดจาก Play Store แต่จริงๆมันก็มีแอปที่มันโหลดจากอันนี้อยู่เหมือนแต่ใช่ไหมทุกคน โอ้โห อะไรลบไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวสงสัยต้องลบอันที่มันจำเป็นทิ้งไปแล้วแอปเนี้ย แล้วก็ไปที่ Minecraft นะ Minecraft Minecraft ทุกคนยังไง วิธีโหลดนี้ใช้ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน วัด อูไม่วะมู่ชินเดอยู่เนนี่ติดลิขสิทธิ์แน่ ไม่ทุกคนทุกคนอันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไร ไม่ต้องไปสนใจทุกคนเรากดข้ามไป กดตรงนี้ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ไม่ต้องกดอะไรแล้วกดจุดว่างเปล่า ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร แต่ผมรู้ว่ามันมันไม่จำเป็นแน่นอนทุกคนทุกคนก็ไม่ต้องกดนะ ให้กดยกเลิกออกไปเลย นี่ทุกคนแล้วก็ได้แบบนี้นะทุกคนตอนเข้าครั้งแรก เนี่ยทุกคนวิธีนี้ ได้ผลจริงอะครับน้องๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างกระทืบไลค์แล้วก็ นั่งสับตะไคร้ด้วยนะ ติดตามด้วย ยังมีผู้ชมจากคลิป Minecraft ผมอีก ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ยี่สิบ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ยังกดติดตาม อันนี้คือ อี พี สองนะ จำได้ว่าไม่นับเป็น อี พี แล้วกันเอาเป็นนับเป็นสอนโหลด จำได้ว่าผมเคยสอนโหลดไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่ผมจะสอนโหลดใหม่ เป็นอีกวิธีหนึ่ง วิธีนั้นมันเหมือนจะบักบักด้วย ไม่รู้มันอะไรหรือเปล่านะ ก็ นี่ทุกคน O P C X D สี่ห้า สาม O P Z O P C O ชื่อ ชื่อ ชื่อคิดตามสมอง O P C X D สี่ห้าสาม อ่ะเรา skin ดาวน์โหลดมานะทุกคน นี่ผมก็สมัคร Xbox Xbox เลยเรียบร้อยนะ ทุกคน Minecraft มันก็เล่นได้ปกติเลยนะ ไม่เราโหลดอ่ะ ไหนนี้ ก็ไปเล่นในตามปกติเลย นี่มีหน้าอะไรพวกเนี้ย อันนี้มันจะต้องนี่ไง อ่ะทุกคน นี่ skin ก็ซิล่าก็ซิล่าใส่แมส อ่ะทุกคนนะ อย่าลืม ช่วงนี้ก็อย่าลืมทำการทำตามเจ้าตัวละครนี้ด้วยนะ เนี่ยใส่แมส ทำตามทุกคนนะ ทำตามเจ้าตัวละครเนี่ยทุกคน เนี่ย ใส่แมสตรงเนี้ย คนฝากกดไลค์กดถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิป นี้ ใหม่เมื่อเชื่อต้องการ ไปแล้วครับ กดไปแล้ว